โอ้เป็นไงว่าไงโอ้โห
นี่
ผลงาน <laughs> โอ้โห
สามตัว ปลานิลน้อย
ดู มาว่านก็ไม่เรียกฮะ
มาได้ไงเนี่ย
มาได้ไง
มาแบบงงๆโอ้
มาแบบงงๆทุกคน มาเวียงที่ฝ่ายต่อนะมาเวียงที่ฝ่ายต่อ ดูมาแอบเวียงคนเดียวนะ โอ้โหได้ปลานิลด้วยทุกคนมีปลานิล สองสองตัวปลาหมอหนึ่งตัว โอ้เอาเรื่องนะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ใช่
มาดูทุกคน ดูอ่ะ
เอาอีกเหรอ
เอาอีก เออไปช่องนู้นก่อนไป อ่ะเดี๋ยวมันจะหาย ฮึบเอาไป โอ้โห ถือว่าพอได้
พอได้ใช่ไหม
ดึงทีเดียวเลย โอเคเงียบกิ๊บ
วันนี้เราก็มากันที่เดิมนะคะวันนี้ มาดูแอ่งน้ำน้อยๆที่เดิมดูซิวันนี้จะได้ไหม เมื่อวานก็พอได้ทอดกรอบ
ไป ลองดูลองดูใหม่เนาะ
ลองดูไหมว่าวันนี้จะได้เหมือนเมื่อวานเปล่า แอ่งน้ำน้อยแต่มันก็มีปลาขึ้นมาฮุบยุบยิบยุบยิบ น่าจะพอมีอยู่
ทุกคนไปดูกันดูนะดูนะ
ยุบยิบเต็มน้ำเลย มีอะไรยุบยิบไหม ไม่มี อ๋อติดมาตัวหนึ่ง เขย่าเขย่าโอเคหลุดละ
ดอกสองก็ หนึ่งตัว
ดอกสองก็หนึ่งตัว หนึ่งตัวหรือสองตัว หนึ่ง ปลากระดี เมื่อวานที่ได้ไปก็มีแต่ปลากระดี ตามคลองตามแอ่งน้ำน้อยๆที่ว่ามันมีผักตบผักบุ้งอ่ะมันจะชอบมีปลามันแอบอยู่ ตาม ผักบุ้งอืมใช่ถ้าว่าอย่างบางคนที่ว่าเขา เขามาลอกคลองใช่ไหมแล้วเขาเอา เอาผักบุ้งเอาผักตกออกมันจะมีปลาเยอะมากเลย
มาวันนี้ได้
นี่มาดูดอกสาม เมื่อกี้ดอกสามเป็นไง
เอาอยู่นี่ ปึ๊บ
มาดูดอกสามโอ้โห ดอกสามได้อยู่ สามสี่ตัว
นี่
อืม
ไป
บุ้งงามๆใช่ผัดเหมือนเดิม
เอาไปไว้ผัด ผัดเหมือนเดิม เนี่ยครับผมโอ้โหผักบุ้งสดๆเลยต้องหาเลือกเก็บ นี่ทุกคนโอ้โหดู เก็บเอาแต่ยอด เอาแต่ยอดไปผัดโอ้โหดู มีแต่ยอดสวยๆ ไหนโอ้โห
ยอดอ่อน
ยอดนอนเออเขาเห็นป่า มันอยู่ใต้ผักบุ้งให้เต็มหมดเลย
ๆโอ้ใช่ไหมก็คือว่า
อืม
เวลามันตกใจเสียงอะไรดังๆไงมันจะพากันแอบไง
ไหนวันนี้โอเคกลับบ้านได้
กลับบ้านได้
ดูทุกคนนี่เอาไปกินวันละถุง ป่ะโอเค
ไปกลับบ้านกัน